ทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นอวัยวะเพศชาย อวัยวะเพศหญิง ฝันเห็นของลับ มีความหมายว่าอย่างไร เลขเด็ดคืออะไร ทำนายฝันเกี่ยวกับการเห็นอวัยวะเพศหรือของลับ ความฝันเหล่านี้บางทีผู้ฝันก็เขิน ไม่กล้าบอกใคร แต่ความฝันแบบนี้ ทำนายว่าอะไรได้บ้าง เรามาฟังกันดูนะคะ ฝันเห็นของลับเพื่อน ทำนายว่า การเงินให้ระมัดระวังการถูกฉ้อโกง ในช่วงนี้ให้ระวังคนรักเกิดอุบัติเหตุ การเงินในช่วงนี้ดูนิ่งๆทรงๆ เลขเด็ดเสี่ยงโชค เจ็ดศูนย์ แปดเก้า หนึ่งศูนย์ ห้าห้าสอง เก้าเจ็ดสอง ฝันเห็นของลับผู้หญิง ขนดก ทำนายว่า การเดินทางอาจนำความรักมาให้ ด้านการงานผู้ที่ต้องทำงานกับเครือญาติ หรือผู้ที่อายุน้อยกว่า จะนำพาความวุ่นวายใจมาให้ในช่วงนี้ เลขเด็ดเสี่ยงโชค หนึ่งสอง เจ็ดสาม สี่หก สองศูนย์สาม ฝันเห็นของลับของผู้หญิง ทำนายว่า ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยแบบกระทันหัน ด้านความรักระวังการผิดใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เลขเด็ดเสี่ยงโชคนะคะ ศูนย์แปด หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ด แปดสามเก้า หกหกศูนย์ ฝันเห็นของลับผู้ชายขนดก ทำนายว่า โชคลาภจะได้มาจากถิ่นที่ไม่คุ้นเคย เรื่องหนี้สินที่เคยให้ใครหยิบยืม เรียกคืนได้ยาก ต้องทำใจ เลขเด็ดเสี่ยงโชค สามสอง เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสี่เจ็ด แปดเก้าสาม ฝันเห็นของลับตัวเองเลือดออก ทำนายว่า ระวังการเงินเป็นพิเศษ มีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบควบคุมได้ยาก หรือต้องเสียเงินกับเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว เลขเด็ดเสี่ยงโชค แปดศูนย์ แปดสอง เก้าสอง เก้าเจ็ด หนึ่งห้าห้า ฝันเห็นของลับผู้หญิงเลือดออก ทำนายว่า ระวังปัญหาที่เกิดจากความรัก ด้านการเงิน จะมีเหตุให้เสียเงินจากที่อยู่อาศัย เลขเด็ดเสี่ยงโชค ศูนย์หนึ่ง สามห้า สี่สี่ เจ็ดห้า ฝันเห็นของลับชายเลือดออก ทำนายว่า คนผิวสองสีจะนำพาโชคลาภการเงินที่คาดหวังไว้อาจไม่ได้ตามที่คิด อาจมีการนัดพบสังสรรค์กับเพื่อนฝูงที่ห่างหายกันไปนาน เลขเด็ดเสี่ยงโชค หนึ่งศูนย์ แปดสอง หนึ่งสอง ศูนย์สามหก สี่เก้าเจ็ด ฝันเห็นอวัยวะเพศม้า ทำนายว่า คนโสดจะได้พบรักเป็นชาวต่างชาติ ด้านการเงินในช่วงนี้ไปได้สวย จะมีรายรับมากขึ้น ในด้านการทำงานมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้น เลขเด็ดเสี่ยงโชค หนึ่งหก สี่ห้า สองสาม หกสี่สาม ห้าแปดสี่ สามหกสาม ฝันเห็นองคชาตใหญ่มาก ทำนายว่า การเงินหากให้ใครยืมไป มีสิทธิ์หนี้เสียสูง สำหรับคนโสดจะได้พบกับคนดี ได้คบหาดูใจซึ่งกันและกัน เลขเด็ดเสี่ยงโชค หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง สองแปดหนึ่ง หกศูนย์ ฝันเห็นอวัยวะเพศช้าง ทำนายว่าเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการทำเอกสารด้านการเงิน ควรดูให้รอบคอบ การเงินไม่พร่อง แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามามากนัก เลขเด็ดเสี่ยงโชค เจ็ดสาม หกสอง หกเก้า สองสี่ห้า เจ็ดแปดสาม สี่เจ็ดแปด ฝันเห็นองคชาตของคนอื่น ทำนายว่า คนโสดจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ การเงินจะมีเหตุต้องใช้จ่ายไปกับบริวาร การเงินจะได้เงินก้อนจากธุรกิจที่คุณลงแรงไว้ เลขเสี่ยงโชคคือ สามแปด สี่แปดหก หกสองเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด ฝันเห็นของลับของผู้ชาย ฝันเห็นองคชาต ทำนายว่าหากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ จะหายได้ในเร็ววัน ระวังเรื่องปวดหัวที่มาจากบุตรบริวารและคู่ครอง เลขเด็ดเสี่ยงโชค ศูนย์แปด หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ด แปดสามเก้า หกหกศูนย์ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ